ครับขอเชิญนักกีฬาเชิญธงที่เสาธงครับ ขอเชิญครับแล้วก็เชิญท่านผู้เกียรติ ครับก็เชิญท่านประธานและท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านหันหน้ามาทางด้านพิธีครับ ครับท่านผู้เกียรติที่เคารพครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านสุนันท์บุญนำประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนวัดบ้านปอก ประธานใน
กับเรียนท่านธนจักรฟองแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลค้อวัง ผมนายสุนันท์บุญนำประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนวัดบ้านปอก ในนามของพี่น้อง ชาวบ้านปอกหมู่หกหมู่เก้าในนามของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ของโรงเรียนวัดบ้านปอก ต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านกรุณาให้เกียรติแก่พี่น้องทั้งสองหมู่เพื่อมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียน เยาวชน ชุมชนสัมพันธ์บ้านปอกหมู่หกหมู่เก้าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ซึ่งการจัดการแข่งขันกีฬาถือเป็นกิจกรรมหนึ่งของการจัดการเรียนการสอน ที่มุ่งเน้นให้มีคุณธรรมนำความรู้ การจัดการแข่งขันในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ ดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนนักกีฬาเยาวชน ได้แสดงออกด้านทักษะ การกีฬา กรีฑา ประเภทประการที่สองเพื่อให้นักเรียน นักกีฬาเยาวชนได้มีคุณธรรมนำความรู้ รู้จักแพ้ รู้จักชนะ และรู้จักการให้อภัย ประการที่สามเพื่อให้โรงเรียนชุมชน เยาวชนรักในสถานศึกษามีความสมัครสมานสามัคคีปรองดองกัน การจัดขันการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้มีผู้ร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน แบ่งเป็นนักเรียน เยาวชนและผู้ปกครองกลุ่มแม่บ้าน พ่อบ้าน ประเภทกีฬาประกอบด้วย กีฬานักเรียน ฟุตบอลนักเรียนฟุตบอลเยาวชนแชร์บอลนักเรียนวอลเลย์บอลเยาวชน งบประมาณได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลค้อวังจำนวน เจ็ดพัน บาท จากคณะครูเจ้าหน้าที่ คหบดีพ่อค้าประชาชนผู้ปกครองนักเรียน ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาเพื่อสนับสนุนเป็นรางวัลสำหรับนักกีฬา บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านได้กล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาและกล่าวให้โอวาทแก่นักกีฬา ขอบคุณครับ
เรียนท่านคณะกรรมการ สถานศึกษาท่านผู้มีเกียรติ พี่น้องชาวบ้านปอกหมู่หกหมู่เก้าที่เคารพทุกท่าน วันนี้กับผม มีความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วม งาน แข่งขันกีฬานักเรียนเยาวชนสัมพันธ์บ้านปอกหมู่หกหมู่เก้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงเรียนวัดบ้านปอกในครั้งนี้ การกีฬาเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ จะพัฒนาตนพัฒนาคน พัฒนาชาติได้เป็นอย่างดี หากพี่น้องชุมชนคนไทย ได้เล่นกีฬา จะมีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและจิตใจ ซึ่งจะทำให้ประเทศชาติเข้มแข็งต่อไป แต่ถึงอย่างไรก็ตามการแข่งขันกีฬานั้นจะต้องมี การกระทบกระแทกกันบ้าง ตามเกมกีฬา ก็ขอให้ผู้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาทุกคน รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย กับผมต้องขอขอบคุณ ทุกท่านที่มีส่วนร่วมสนับสนุนให้เกิด งานวันนี้และขอให้การดำเนินการแข่งขันกีฬา เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุบรรลุ วัตถุประสงค์ทุกประการ วันนี้ได้เวลา เป็นมงคลฤกษ์แล้วครับ กับผมขอเปิด การแข่งขันกีฬานักเรียน เยาวชน ชุมชนสัมพันธ์บ้านเปาะหมู่หมู่เก้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบ ของโรงเรียนบ้านเปาะณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ทั้งหมด ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้เกียรติลั่นของชัยเพื่อเป็นการเปิดการแข่งขันขอเรียนเชิญครับ
สามเทียบบ่
สามค่ะ เดี๋ยวฝากด้วยอ้ายตั้งกล้องไว้เอา
เสียงสัญลักษณ์สัญญาณนะครับคือการได้ที่ออกนะครับ กับเสียงผูดเสียงตะไลนะครับเสียงของดังสนั่นหวั่นไหวเป็นตาได้ นายกอีกสมัยจะได้เสียงของ